พี่น้องเห็ดเผิ่งหวานเห็ดเผิ่งหวานเจอแล้วอุ้ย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  นี่พี่น้องอีหยังนี่ อีหยังนี่ อีหยังนี่นอน <laughs> มึงเนี่ยดอกไงเท่าแล้วล่ะนี่เท่าแล้วเท่าแล้ว เท่าแล้วก็ออกออกให้เบิ่งซื้อแต่ว่าบ่เอาเด้อพี่น้องอันเป็นเสื้ออันเป็นเสื้อ เอ้ยอันนี้ก็เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย มันนะอ๋อมันว่าในเถ่าเลยแต่ว่ามันอันขึ้นล่าเนาะ เอาเอาตัดเอาขามันก็ได้นี่นี่นี่พี่น้องนี่โอ้โห จุ่มเดียวจุ่มเดียว เนี่ยเอาไปมา เอาไปมาดอกสามดอกนี่ <laughs> สงสัยสิตัดเอาแต่ขามันแหละ ขามันสวยอยู่ขาสวยอยู่ นี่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  โอ้โห ขายาวๆอันนี้ก็ใช่นะ อันนี้เห็ดอะไรเอ่ยเห็ดอันนี้แหละแต่มันเป็นลาแล้ว โอ้โห จุ่มเดียวจุ่มเดียวพี่น้อง โอ้โห โอ้ยมาคิดไม่ฝันว่าจะได้เจอเห็นอีกอยู่ได้เห็นอีกอยู่พี่น้อง เห็นอีกอยู่แต่ว่าหันว่าหันไปหอดมัน อันนี้โดนเจาะจ้ะโดนเจาะอันนี้เห็ดผึ่งอ่ะ แม่มดอร่อยชอบ อ่ามาเฮ้ยบอลมันเคยออกมันออกแล้วปีนี้มันออกแล้วฝนไล่ๆกันหลายมือ ออกแล้วจ้า โอ้ยพี่น้อง พี่น้องจ้า โอ้ โอ้ มีอีกเยอะแยะเลย นี่นี่ เอาปะเอาปะ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย โอ้ยโอ้ย ลืมใส่หอดถุงมือบาดนี้เอาเอาเอาวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวไปเอาอีกพี่พี่น้องพี่พี่ บังบังบัง โอ้ย ตื่นเต้นบ่เคยเจอแบบนี้จ้าเตียเลยพี่น้องเลย บ่เคยเจอบ่เคยเจอ น่ะ โอ้ย เอาเอาเก็บกองไว้เก็บกองไว้ เนี่ยเนี่ย เอาหัวมันอยู่ในห้องมันก็เป็นสีนี่เนาะบัดนี้ อือหือ มึงเนี่ยอุปูอีปีอยู่พี่น้องเลย อุปูอีปี หน่อยๆมันก็เพียบเลยนี่พี่น้องนี่กำลังขึ้น เนี่ย ตะมอกตะแม่ เอารถละ มื้ออื่นก็ไปทำงานแล้ว <laughs> สิว่าได้กินเนี่ยพี่น้อง โอ้ยปุ่นอะกองหนึ่งกองไว้หันเนาะ เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอามีอีกมีอีก ตัวหมอตาแม่อยู่ใส่ละแนมเห็นอยู่เมื่อกี้นี่ ตะกี้มันออกอยู่วันนี้หลายปีแล้วมันบ่ออกอีกเนาะ ปีนี้เพิ่นเป็นอย่างเพิ่นขึ้นมาออกเบิ่งแน่เราดอกนี่ก็ได้ใช่ด้วยซะที่ไหนล่ะ โอ้โหกิ่งคำลำคำลำเลยปุ๊เหมือนคนเก็บเลยเนาะ พี่น้องมาซาพ่อเฮ็ดเท้า อืมเมืองพนางามขนาดเลย ขาตันตันได้ขาว่ามีหนอนจ่อไหม นี่ล่ะ คุณน่ะอันนี้ก็เถาจนเปื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เอานี่นี่นี่เปื่อยหมดแล้วพี่น้องเออมันเถาอันนี้ก็ยังออกอยู่ยังออกอยู่ อาดเบิ่งขามันพี่น้อง เบิ่ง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  เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พาไปเบิ่งอีก โอ้ย อันนี้ก็ โอเคอยู่โอ้โหโอ้โหมันบ่ธรรมดาเลยพี่น้อง นี่ก็โอเคอยู่ ขาขาตันจะเอาไปอัน หั่นตากแห้งอันนี้เท่าพี่น้องเท่าเท่า เห็ดเพิ่งหวานเด้พี่น้องอันนี้เห็ดเพิ่งหวานว่าแม่นเห็ดขาลายจ้ะ วันมันเคยออกหรอกพี่กายนี่ก็ ออกนิดเดียว ทุกปีเนี่ยเก็บวันเดียวแค่นี้ก็เต็มแล้วถ้ามันออกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาว่างก่อนเอามาว่างก่อน เสียดายอันนี้เนาะเบิ่งในตะกร้าดิจ้ะในถุงก็มีจ้ะพี่น้องจ้ะว่าให้ไปใส่เลยเขาจะสิเข้าป่า มันเป็นมือมันออกแล้วเนาะนี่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  <laughs> สวย สวย เบิ่งอันนี้มันขึ้นล่าแม่พี่น้อง โอ้ยนี่ขึ้นล่าบ่ได้เอาเด้อพี่น้องให้มันเป็นเสือเด้อ เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆแล้วสิเอาดอกนี้ อืม โอ้ยดอกใหญ่ๆ อวบอวบจ้ะ มีอีกดอกนึงเห็นอยู่เห็นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปพาไป พาไปพาไป มันแอบมันแอบ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โอ้ย ข้างหน้าพี่น้อง มันก็บอกคือเพ่อแต่เห็ดปีนี่ไหม เห็ดปีนี้นะพี่น้องนะ เกือบบ่มาว่าสิบ่มาแล้ว ว่าสิมาแล้ว คุณสากันสิว่า เดี๋ยวไปส่งลูกกัน ไปโบสถ์ก่อนเพราะว่า นี่นี่นี่ ก็เลยรอ จนเที่ยง เที่ยงแล้วบอกคือ <laughs> หรือไม่ได้เบิ่งนาฬิกาปั่นจักรยานมาจ้ะ เหมือนเดิมจ้ะ ปั่นจักรยานมานะวันนี้สงสัยคงไม่ได้แวะเซเว่นนั่นแหละลูกชายบอกแม่แวะเซเว่นซื้อขนมให้หน่อยนะ แม่ก็ ถ้าได้เห็ดก็จะไม่ได้แวะเพราะว่าเห็ดมันเต็ม เอาจักรยานมานู่นไงอยู่ในถุงนั่นก็มีได้พี่น้อง นี่ ไม่ได้เอาขากล้องมา โอ้ยไม่ได้ตั้งตัดขาให้พี่น้องดูเลยเนาะ ไม่ได้เอาขากล้องมาเดี๋ยวต้องโดนดูอีกจ้ะพี่น้องจ้ะ ตรงนี้นะตรงนี้เขตหนทางเลยนะเนี่ย เนี่ยถนนเลย อืมตรงนี้มันเคยออกประจำจ้ะมันหลายปีแล้วมันไม่ออกต้นไม้มันต้นใหญ่แต่ก่อนนี้ต้นไม้เล็กนิดเดียว มันก็ออกทุกปีออกเยอะด้วย แล้วแล้วปีนี้นะฝนมันตกไล่ๆกันหลายวันไง เห็ดมันก็เลยขึ้น เห็ดมันก็เลยขึ้นมีอีกไหมมีอีกไหม โอ้อันนี้แก่แล้วพี่น้องจ๋า นี่ แก่ แก่ ปล่อยมันเถอะ จริงๆมันขึ้นแถวนี้มันก็ขึ้นนะข้างถนนเนี่ยโอ้โหนี่เนี่ยเห็นไหมคนเก็บเห็ด ฝรั่งก็เก็บสงสัยข้างในแล้วเราไม่ได้แล้วล่ะเขาเก็บกันหมดแล้ว ตรงนี้น่ะมีเราคนเดียว <laughs> แต่ข้างในน่ะที่มันเคยออกเยอะๆน่ะที่ที่ปั่นจักรยานไปน่ะ อันนั้นน่ะมันโล่ง คนคนก็เห็นไหม พี่น้อง อ้าติโตปฏิทังปฏิทังปฏิถิงปฏิถิงปฏิถัง เอ้ย แต่อันนี้ก็มันจะแก่แล้วล่ะจ้ะ จะแก่แล้วก็จะไม่เอานะเก็บมาดูเฉยๆแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเชื้อไป ปล่อยให้มันเป็นเชื้อนะ แล้วเราก็จะไปเอาเห็ดตรงนี้จ้ะ จะไปตัดขาใส่ตะกร้าก่อน เออ เอานี่ไงเดินไปเดินมานี่ดอกกระตะอะตะนึง เอ้ยเก็บพอเห็น อันนี้ขาแน่นๆพี่น้องดอกใหญ่ๆ ที่จริงมันก็บ่เข้าดอกคันแม่นบ้านเฮานะ <laughs> คันมันมันหน่อยก็มันก็บ่เฒ่าดอกพี่น้อง <laughs> เพราะแกงได้หอมห่วยๆพุ่นแล้วเนี่ย แกงกินเนี่ยหอมกินจนลืมอิ่ม หาอีกก่อนตรงนี้มันคือบ่ออก ธรรมดาริมนี่มันออกหลาย เมื่อกี้นี่ก็เก็บอยู่ตรงนี้ล่ะพี่น้องนี่ตรง ตรงเงานี่ โอ้ เอาบริเวณเดียวก็เต็มตะกร้าแล้วเนี่ย เอาแยกออกใส่ถุงด้วยไงเฮ็ดเข่าพี่น้องนี่ อือหือ ไม่เอาจ้ะไม่เอา ปล่อยให้เป็นเชื้อปีหน้าเด้อ สิเอาดอกนี่อันนี้ก็ดึงออกมาแล้วเมื่อกี้นี่ลืมกดถ่ายไหม อืมโอ้ย <laughs> ตัว ตัวเอาจ้าพี่น้อง จะดูขามันโอ้ยเบิ่ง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 คุณก็พอแกงได้อยู่จ้าพี่น้องจ้า แกงได้อยู่บ่เข้าดอก แต่ว่านี่นี่นี่หยังนี่คันยังเขียวเขียวจังสียังยังยังบ่เฒ่าพี่น้อง ต้องเบิ่งขามันขามันตันอยู่เด้อแต่ว่าต้นหนอนมันเจาะนี่ก็อีกอย่างหนึ่งขามันตันก็คือบ่มีหนอนข้างในไง อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีอีกมีอีกอยู่มีอีกอยู่เห็นอยู่ตรงไสล่ะ เห็นอยู่เห็นอยู่ โอ้ยเบิ่งในตะกร้าในถุงพร้อม นี่นี่นี่ อ่ะเก็บไว้เก็บไว้ มีอีกมีอีก โอ้อันนี้จะ อันนี้จะบวมแล้วเนี่ยโอ้แข็งอยู่แข็งอยู่โดนหนอนกัดพี่น้อง ขาขาแข็งอยู่ขาแข็งอยู่ขาบ่ไอ้นั่นบ่โบบ่หนอนเอ้ย มึงนั่นล่ะมีคนมาเก็บก้อนอีหลีตัวพุ่นน่ะ ป๊าดหลักฐาน หลักฐานห้อยตัดพี่น้อง เบิ่ง หลักฐานหลักฐาน มันมีคนมาเก็บก่อนเฮา ปฏิโทปฏิโท มีนาล่ะเอาบ่เบิดนี่มันดอกบ่งามมันบ่เอาเบิ่งแหน่ อืมนี่หลักฐาน มาแล้วไปหยังเห็ดคือบ่ออกมาบ่ทันเขาปีทุกปีก็ได้ เฮ้ย ที่ไหนไหนเขามาเก็บก่อนเจ้าของแล้วมึงพี่น้องเขาเหลือดอกกี่ไหลแล้วเออ มึงเนี่ยละหลักฐานเขาตัดมึงเขาเอาบ่คือเฮาได้คนเด่น อันนี้คนแด่นเด้พี่น้องตัดแบบนี้ก็คนแด่นนี่เขาจะตัดเอาแต่ช่อดอกเห็นบ่ขาตันจือลืออยู่นี่ เขาบ่เอาหอดหักมัน อืมเห็นบ่ ขางามงามเลย ปัด สัมพอ สัมพอ บอกแล้วมันคนมาเอาก่อน ปฏิโทปฏิตังเฮ็ดเพิ่งหน่อยก็มีหลายอยู่เด้อพี่น้องตรงนี้ละปลาสนปลาสนพุ่นน่ะมีแต่ห้อยตัดพี่น้องเอ้ย พุ่น แต่ห้อยเขาตัดเห็นบ่พุ่น นี่เฮ็ดเฮ็ดเพิ่งหน่อยเฮ็ดเพิ่งหน่อย แต่บ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ แต่อันนี้ก็ขาตันอยู่ เฮ็ดเพิ่งหน่อยก็หลายนี่กำลังขึ้น คันเก็บไปแกงใหม่ๆนี่แซ่บเฮ็ดเพิ่งหน่อยนะ แต่ว่า ตรงนี้ <laughs> มีแต่ห้อยเขาเอาว่ามันห้อยเจ้าของเด้อพี่น้องเอ้ย คุณน่ะ ไอเราก็นึกว่ายังไม่มีคนมาเก็บบอกแล้วมาสายมันไม่ทันเขา เออในเห็ดพึ่งหน่อยเต็มเลยพี่นะ พี่น้อง ยังบ่ทันได้เถายังอ้อๆอยู่นี่ เห็ดพึ่งหน่อยหลายๆคุณน่ะ เห็ดพึ่งหน่อยพี่น้อง เฮ้ยคุณเห็ดพึ่ง หวาน หลายลบตาเขาอันนี้ลบตาเขาเขาแนมบ่เห็น ปฏิโทถ้าบ่มีผู้ใดมาเก็บก้อนนี่โอ้โหไม่มีที่เก็บเลยล่ะไม่มีที่เอากลับบ้านเลยเนาะ มีแต่ห้อยเขาเก็บไป เฮ้ย หักหลายเอาเอา สิตัดขาได้บาดนี้พี่น้อง